สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้ปอยจัดโต๊ะทำงานในห้องนอนใหญ่ใหม่ค่ะ ก็เลยพามาดูกันนะคะ รวมๆจะเป็นแบบนี้ค่ะ จะเป็นโต๊ะของ IKEA LISABO นะคะ แล้วก็เก้าอี้จะเป็นเก้าอี้พลาสติกขาไม้ตัวนี้ค่ะ ที่ด้านข้างจะเป็นชั้นล้อเลื่อนของ IKEA สีขาวอันเล็กนะคะ ทีนี้มาดูที่บนโต๊ะกันค่ะ ที่มุมด้านซ้ายจะเป็นโคมไฟจีบนะคะโต๊ะโคมจะเป็นลายสก๊อตสีเหลืองค่ะ อันนี้น่ารักสดใสมากเลยนะคะ แล้วก็ข้างๆตรงนี้จะเป็นเทียนค่ะ เป็นเทียนรูปโคมไฟจีบนะคะ น่ารักเข้ากันเลยค่ะ ต่อมาทางขวาอันนี้จะเป็นล็อกเกอร์นะคะ เอาไว้ใส่ของเล็กๆน้อยๆค่ะ ที่ด้านบนอันนี้จะเป็นลำโพงนะคะ ส่วนทางขวาอันนี้จะเป็นลิ้นชักของมูจิค่ะ เป็นลิ้นชักอะคริลิกนะคะ เอาไว้ใส่ของเล็กๆน้อยๆค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นที่เสียบปากกานะคะ อันนี้ก็เป็นของมูจิเหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นที่เสียบ Apple Pencil นะคะ อันนี้จะเป็น iPad แล้วก็สไตลัสต่างๆค่ะ จะเป็นพวกสไตลัสกูโจด็อกนะคะ แล้วก็สุดท้ายที่ปอยเอามาวางบนโต๊ะใหม่เลยก็คืออันนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นตู้เย็นจิ๋วนะคะ ตู้เย็นอันนี้น่ารักมากๆเลยค่ะ แล้วก็ใช้ดีด้วยนะคะ นี่ค่ะ เอาไว้ใส่พวกน้ำแล้วก็ขนมนะคะ นั่งทำงานไปก็จะได้มีขนมแล้วก็น้ำเย็นๆเอาไว้ดื่มค่ะ ตู้เย็นอันนี้ใช้ดีมากๆเลยนะคะ แถมน่ารักด้วยค่ะ ขนาดก็เล็กนะคะ แล้วก็ที่ใต้โต๊ะจะมีชั้นล้อเลื่อนของมูจิเอาไว้ใส่พวกของจุกจิกค่ะ ก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับโต๊ะทำงานของปอยในช่วงนี้ ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ